แถลงข่าวมหกรรมกีฬาจตุรมิตรหัวหินค่ะ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอมรพัฒน์ทองเลขานุการสมาคมพัฒนากีฬาหัวหิน เป็นประธานแถลงข่าวงานมหกรรมกีฬาจตุรมิตรหัวหินครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอประชุมเทเรซาฮอลล์โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีบาทหลวงสมโรจน์ชัยชนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหินวิทยาลัย นายธีรพลเข่งวารองผู้อำนวยการโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ ว่าที่พันตรีกิติทัศน์แสนภูวาผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหิน นางสาวนรินทร์ศรีจักรผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหินวิทยาคม คณะครูผู้บริหารนายกสมาคมศิษย์เก่าจากสี่สถาบันและนักเรียนเข้าร่วม นายอมรพัฒน์ทองกล่าวว่าสมาคมพัฒนากีฬาหัวหิน ได้รับความร่วมมือจากสี่สถาบันการศึกษาในเขตอำเภอหัวหิน ได้แก่โรงเรียนหัวหิน โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย โรงเรียนหัวหินวิทยาคม และโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดการแข่งขันกีฬาประเพณีจตุรมิตรหัวหินขึ้นทุกปี ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบ โดยมีการแข่งขันฟุตบอลศิษย์เก่า ฟุตบอลศิษย์ปัจจุบัน วอลเลย์บอลนักเรียน และวอลเลย์บอลครู ประเภทชายและประเภทหญิง โดยปีนี้โรงเรียนหัวหินวิทยาลัยเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขัน การจัดการแข่งขันครั้งนี้ยังคงเจตนารมณ์ที่จะพัฒนาเยาวชนด้านการกีฬา และนำพาศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของสถาบันการศึกษาทั้ง สี่ สถาบัน สู่ความปรองดองสามัคคีที่ดีต่อกัน โดยเน้นกลุ่มนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของทั้ง สี่ สถาบัน ซึ่งกำลังจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ทางสมาคมคาดหวังว่าจะสามารถสร้างความผูกพันกับสถาบันการศึกษาต่างๆในกลุ่มจตุรมิตร เพื่อสานประโยชน์ในภายภาคหน้าได้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันพบปะร่วมกิจกรรมโดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลาง เพื่อสร้างสรรค์ความสามัคคีในหมู่คณะ ส่งเสริมการออกกำลังกายและส่งเสริมให้เยาวชนมีเวที และโอกาสในการแสดงออกซึ่งความสามารถในเชิงสร้างสรรค์ สำหรับมหกรรมกีฬาจตุรมิตรหัวหินครั้งที่ สิบ จะมีพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมจัดแข่งขันฟุตบอลคู่แรกที่สนามฟุตบอลเทศบาลเมืองหัวหินชุมชนตะเกียบ จะทำการแข่งขันฟุตบอลวันละสี่คู่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา รอบถัดไปคือวันที่ สาม ธันวาคม วันที่ สิบ ธันวาคม รอบชิงชนะเลิศวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลจะจัดขึ้นที่สนามโรงเรียนหัวหินวิทยาลัย ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แข่งขันวันละสี่คู่เริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป